สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังค่ะพอผอ.น้อยตอบไปนะคะค่ะก็ท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะก็ไม่ได้ลงให้บอกว่าให้อายุครบหกสิบปีค่อยมาลงก็ได้ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะค่ะสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดมาบอกว่าไปลงทะเบียนแล้วค่ะท้องถิ่นไม่ลงให้ค่ะท่านเกิดวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าศูนย์เก้า เกิดวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าศูนย์เก้าโดยปกติแล้วท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะในช่วงนี้ระบบเปิดให้แล้วนะคะระบบเปิดรองรับสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าศูนย์เก้าท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะไปลงได้เลยแต่ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะว่าลงไปแล้วค่ะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะเหตุที่ท้องถิ่นไม่ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุให้ท่านท้องถิ่นอาจจะเข้าใจว่าใกล้ๆที่จะอายุครบหกสิบปีค่อยมาลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้ถามว่าถูกต้องไหมค่ะก็ไม่ผิดนะคะไม่ผิดลงได้เช่นเดียวกันแต่พี่น้องประชาชนค่ะก็ได้เข้าไปหาท่านแล้วค่ะระบบก็เปิดให้แล้วค่ะท่านก็น่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุให้กับผู้ที่ไปขอรับสิทธิ์การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือลงล่วงหน้าก่อนปีงบประมาณหนึ่งปีนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะท่านยังเหลือเวลา ค่ะท่านยังเหลือเวลาการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็คือสะดวกช่วงไหนไปลงได้เลยแต่ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรถึงจะไม่เสียสิทธิ์นะคะค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ